ห้าเหตุที่มีการฟ้องหย่ากันบ่อยนะครับ ต้องไปดูตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก นะครับ ก็จะระบุเหตุในการฟ้องหย่าเอาไว้หลายเหตุเลยนะครับ แต่วันนี้ทนายเจจะหยิบยกรวบรวมมา ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ที่มีการฟ้องหย่ากันบ่อยที่สุดนะครับ ประการแรกเลยนะครับ ข้อแรกเลยนั่นก็คืออีกฝ่ายหนึ่งมีชู้นะฮะ ยกย่องหญิงอื่นนะฮะ เป็นภริยานะครับ หรือว่าฝ่ายชายเนี่ยนะครับ ก็ไปมีชู้หรือฝ่ายหญิงมีชู้เนี่ยนะครับ สามารถฟ้องหย่าได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายฟ้องชู้ไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใดนะครับ น่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการสมรสเท่าเทียมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายยังฟ้องชู้กันอยู่ได้นะครับ ประการที่สองนะครับ ประการที่สองก็คือจงใจทิ้งร้างเกินหนึ่งปีนะครับ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยจงใจทิ้งไปเลยนะครับ เกินหนึ่งปีเนี่ยสามารถดำเนินการฟ้องร้องได้นะครับ ประการที่สามนะครับ สมัครใจแยกกันอยู่นะครับ เกิน